ช่วงเช้าสายบ่ายดึก ของเราในชั่วโมงนี้ครับอยู่กับผมปายปายโอริโอเองครับผม ที่เก่าที่เดิมแต่เวลาใหม่ครับผม โอ้ my god โลโก้เราไปไหนเนี่ย ใส่เจ้าว่า สิฮักอ้าย คนเดียว ดีจับ โอ้ขอบคุณสร้อยเพรสด้วยนะสร้อย
ขอต้อนรับเข้าสู่ว้าวุ่นดินแดนที่จะ challenge คุณด้วยภารกิจ
ใครอ่ะจะใครอ่ะ
กลับบ้าน Peanut Butter ย้ำกลับบ้านไม่ได้ถ้าภารกิจ
โอ้นี่โลโก้โลโก้โลโก้เจอโลโก้แล้วเมื่อกี้ โอ้ขอบคุณสร้อยเพรส
1,000 กิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึง
ขอบคุณพี่จิ๋วด้วยนะคร
และยังรอรักัมันคง
บ โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เอาหายไปไหนแล้วล่ะ โลโก้สิงห์มิวสิก
ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม
ทำไม Photoshop มันกดชิปแล้วมันก็ยังบีบาดเหมือนเดิม
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางบาง ที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนูเกาะแมวพระอภัยยังไม่มา
พระอภัยยังไม่มา
อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปี
ปีหมื่นป
พันปีหมื่นปี
ี
จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้ออ้อ ว่าอ้ออ้อเออ
อ๋อ
นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้ว
อยู่นานแล้ว
พระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา
มา
แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มา
ภัยยังไม่มา
พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน
วันนี้เรามี
ว่าอ้ออ้ออ้อ
เลี้ยงฉลองด้วย
ว่าอ้ออ้อ
วันปีใหม่ของค่ายสิงห์มิวสิกครับแต่เป็น
นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนา
แบบปิดละกันครับแต่เราจะมีไลฟ์สดให้ดูนะครับทุกคน
น ว่าอ้ออ้อ อ้อ
ยังไงก็
ว่าอ้ออ้อ
ฝากติดตามด้วยนะฝากติดตามไลฟ์สดด้วย
นั่งรอ
ตอนนี้ 5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นเราจะมีสิงห์นั่งคุย
นี้นานแสนนาน
ใน เปิดปฐมฤกษ์ของต้นปีของปี ก็เป็นคลิปของปายกับนกเองครับเป็นสิงห์นั่งคุย นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะขอบคุณช้างจากพี่เบลด้วยนะขอบคุณครับ
สวัสดีเบล
โอ้พี่ปุ๊กมาแล้วขอบคุณครับสวัสดีพี่ปุ๊กด้วยนะครับ
รีบกลับมาเล่นตลกให้พวกกูดูได้แล้วนะเว้ย
ขอบคุณช้างด้วยนะ
ถ้ามึงมาช้า ตำแหน่งคนที่ตลกที่สุดในแก๊งอ่ะ มันจะต้องเป็นของกูแล้วนะเว้ย กูคิดมุกไว้เยอะมากเลย หายไวๆนะมึง พวกกู คิดถึงมึงนะเว้ย
มันต้องไม่เอียงสิ ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมาที่ฉัน
เธอพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอช่างดูอ่อนโยนต่อฉัน แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป
ไม่เคยลืมเขา ไป
สักวัน
สักวัน
ยังคิดถึงเขายังคิด เขาทั้งที่เธออยู่กับฉัน ฉันใจร้ายแบบนี้ก็อย่าทนเลยคนดีอยากให้เธอไปเจอ
สวัสดีพี่ละไมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ จะเธอรักฉันจริงได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่าอยู่กันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลยสวัสดีเจนสายด้วยนะครับสวัสดีพี่สายสวัสดีเฮ้ย
เฮ้ย ว่าจะทำอะไรวะ
ทำแล้ว
ไลฟ์สดอะไร
ทำไปแล้ว
กินหรือยัง
ยังมันปีนไม่ได้มันต้องไปปีนของเชอ
ไหน ไหน เอาเป็นสีรู้เป็นรูปดู
รูปก็จะเป็นการ์ดไงการ์ดใส่ข้างใน
ไหนนั่นไหนรูปอ่ะ
รอก่อนสิ
ล่อยัง
ทำไปทีละอัน
<laughs> คือว่าเร็วๆ
ทำสวัสดีท่านผู้ชมดิแต่มา ทำไมจะต้องมาโวยวาย
สวัสดีครับ ใส่คือว่าเร็วๆใส่รูป อันนี้คือตรงไหนมัน
ซองจดหมายซองอ่ะ
ซองแล้วมันจะต้องมีรูปด้วยใช่ไหม
แล้วก็เป็นการ์ดอวยพรข้างใน
แล้วเมื่อกี้ไหนว่าเสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วของผม
ไหนรูปอ่ะ โอ้
กำลังจะทำเนี่ยเห็นหรือเปล่าอยู่กำลังจะทำเนี่ย
ทำด่วนด่วน
ก็ไปปริ้นเนี่ยปริ้นเนี่ยส่งให้ลงไปปริ้นปริ้นเป็นไหมล่ะ
เป็น ทำก่อน
โอ้ย เอาลงไปปริ้นรอเลย30 ซอง
ไม่ผมจะออกแบบ
ปัตโต
ผมจะออกแบบเร็ว สวัสดี FC แฟนผมด้วยนะครับผม
ใคร
เอามองกับพ่อไหมเขาบอก
โอ้ย
ดีแกกี่ดังเซล
โอ้ย ยังอยู่ให้ดูใช่หรอ โปรโมทที่สิงห์นั่งคุยออก5 โมงเย็นเนี่ย
วันนี้สิงห์นั่งคุย5 โมงเย็นนะครับ รอชมนะครับผม เน้นยังวะ
เสียว่ะ โอ้วันที่ผมทำมันเสียแล้ว
ไม่เสียเพิ่งหันเห็นอยู่ ออกไปก่อนหน้านี้เห็นอยู่
ใช่สิแต่มันต้องเป็นรูปผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เป็นรูปออกไปก่อนหน้านี้เห็นอยู่
ก็มันเป็นรูปผมคนก็จะว่ามันเป็น
นั่นแหละ ไปทำดีๆอย่ามักงองไป
เดี๋ยว คิดก่อน ไม่ได้เซฟไฟล์ดิบไว้อะ โอ้ย ไม่ได้เซฟไฟล์ดิบไว้อะไม่เป็นไรหรอก
ได้
เดี๋ยวทำให้ใหม่
เอานี้ก็ได้นี่
เอาไหมล่ะ
เอา นี่
อ่ะ ใส่อะไรบ้างใส่รูปตัวเองไหม
ใช่
ไม่มีรูปว่ะ
มี
โอ๊ย
ในโทรศัพท์คุณก็เยอะแยะไปรูปผมที่คุณบันทึกไว้น่ะ
ไม่มีไม่มี สวัสดีปีใหม่แล้วกันไม่ใช่ด้วย
คุณถามว่าอะไรนะอะไรคุณถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ใส่รูปอะไรนะ
ใส่รูปคุณไหม
ใส่รูปอะไรนะที่คุณพูดเมื่อกี้ไหม ใส่รูป
ใส่รูปไปในการไง
ไม่ใส่รูปตัวเองไงที่คุณพูด ใช่ไหม
เออ
พูดใหม่สิ
ใส่รูปตัวเองไหม
ก็ใส่รูปเขานี่แหละตัวเอง
<laughs> อีหยังวะ
เร็วเร็ว
ใส่ล่ะ
ถ้าผมไม่ขึ้นมาคุมผมไม่มาคุมมัน ถ้าผมไม่ขึ้นมากำชับคุณคุณจะทำเสร็จไหม
<laughs> เสร็จก็ทำอยู่นี่ไง
ผมถามคุณคุณนั่งฟังเพลงไลฟ์สดอยู่นี่
ก็มีพี่ไง
เหม็นนี่ยังวะ
เออรูปน้อยหนงใส่มัน
อ๋อผมรู้แล้วผมเหม็นอะไร
ไม่เลย
ผมนั่งเล่นเกมอยู่เมื่อกี้นี่
เออ
ไอ้ป๊อปแล้วไปถอดยังบูเหม็นกับเหม็น
ไอ้ปอบอีกแล้ว
เออเราไปเอาเนื้อเน่ามาถอด
ปั๊มน้ำมันไหนวะ โอ้ยบอกหน่อยลงไปถ่ายรูปปั๊มน้ำมันไหนเนาะ อย่าไปเจอฉันค่ะ
ไป
อย่า เดี๋ยวทำให้ TikTok ผมโดนแบนอ่ะอย่า
ผมถือแบนมา
เอ้ยเอ้ย
นั่นเนี่ย เพราะลิ้นเลยนะเนี่ย
ขอบคุณช้างจากพี่ชาย
ช้างมาเพราะลิ้นเลยนะเนี่ย
พี่ชายอาจจะบอกว่าไม่เห็นหน้าผมหรือเปล่าพี่ชายก็เลยส่งช้างมา ใคร ขอบคุณครับขอบคุณช้างด้วยนะ
พี่ชายคนสวยหน่อย
ขออนุญาตเขียนไขระวานิดด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ผมขอเพลงแฟนคุณได้ไหม
ไม่มี
ผมขอเพลงแฟนคุณได้ไหมผมขอเพลงแฟนคุณได้ไหม ผมขอเพลงแฟนคุณได้ไหม
ใคร
โอปอพูดสุดท้าย
ไม่มีใน YouTube เขาลบออกแล้วนะ
เอ้าคุณรู้เหรอเป็นเพลงใคร
ไม่มีเพราะว่าผมไม่เคยเห็นโอ้ ชีวิต มันอยู่ไหนวะ
คุณกวนผมหรือเปล่าเนี่ย
ผมหาไม่เจอผมไม่อยากเข้า Facebook ไง
เข้าเถอะ
โคตรมีความสุขเลย
อ้าว
เปิดเพลงแฟนคุณหน่อยได้ไหม
พี่แมนดาว
ที่ผ่าน ดวงความรักฉันไม่ค่อยจะดี
กูจะอวยพรปีใหม่เขาว่าไง
ร้องไห้คนเดียวนั้น
ก็ ขอบคุณ
ไปเขียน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 
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับโอ้มันหน่อยโพด
ก็จะเขียนตัวไงที่เขียนตัวหน่อย
คุณไปมองเห็นเหรอ พี่ลอตเตอรี่อะไรปะ มีกระดาษไหม
ไม่มี
เออเอานั้นมาก็ได้เอานั้นมาก็ได้แบนนะ เออ เขียนตรงนี้ให้คุณอ่าน ให้เขียนให้คุณพิมพ์ใช่ไหม
ใช่เอามาเยอะนะเอาภาษาอังกฤษด้วยก็ดีเพราะภาษาอังกฤษมันสวย
สบาย
โอ้ยต้องเอารหัสยืนยันอีกวะ เห็นไหม
เอา
โอ้ยเขียนอะไร
ที่ฉันแชร์แต่เพลงเศร้า ขอโทษนะที่ฉันพูดถึงแต่เขา ขอโทษนะที่ฉันไม่เหมือนเก่า
ปีนี้ฉัน
คง เริ่มใหม่สักที ก็มันผ่านไปแล้วก็ต้องให้
58
ผ่านไป
5 8
947